ครับก็ กลับมาดูเก่งมะขามนะครับเล่นในรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับรอบน็อกเอาท์ประเภทเดี่ยวชายนะครับ วันรอบนี้จะได้มาเจอกับ นักกีฬาเทคบอลจากประเทศจีนนะครับโอ้ถือว่า พัฒนาการเล่นเทคบอลขึ้นมา ดีขึ้นนะครับสำหรับ จีนนะครับ สามารถผ่านเข้ามาสู่ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายจะมาเจอกับ เก่งมะขาม หรือบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับ นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทย การแข่งขัน เราจะทำการแข่งขันจนถึงวันที่แปด โปรแกรมการแข่งขันจบจะจบวันที่แปดนะครับรอบ ชิงชนะเลิศ ประเภท คู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมสำหรับเดี่ยวชายเราจะทำการ เล่นรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับตามโปรแกรมนะครับถ้าฟ้าฝนเป็นใจก็น่าจะจบวันที่แปดนะครับแต่ว่า ถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจก็ อาจจะ มีการขยับ โอ้ ป้ายสกอร์ เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้ทีมชาติจีนจะได้เสิร์ฟก่อน เสิร์ฟดีจี้ที่เท้าซ้ายชงได้เข่าซ้าย โหจบที่ ยืนเสิร์ฟ เท้าซ้ายนะเป็นแต้มของ เก่งมะขามครับ จีนจะได้เสิร์ฟ ในชุดแรกนะครับสี่คะแนน เสิร์ฟดีเข้าเท้าขวาเข่า โอ้โหลูกนี้ตบด้วยเท้าซ้ายเป็นแต้มของทีมชาติไทย โอ้โหรอบนี้ถือว่าล็อกได้สองแต้มนะสำหรับเก่งมะขาม รอบนี้คือรอบสิบหกคนสุดท้ายใครแพ้ตกรอบนะครับ คะแนนตามทีมชาติไทยอยู่ที่ศูนย์ต่อสอง ลูกนี้เสิร์ฟหลุดออกท้ายขอบโต๊ะนะครับ แก้ไขลูกที่สองด้วยลูกเสิร์ฟศีรษะ เก่งมะขามลูกนี้โอ้โหจบที่เท้าหลังเท้าซ้ายโอ้จีนยังรับขึ้นมาได้ลูกนี้แก้ไขจะลงโต๊ะหรือเปล่าโอ้โหไม่แก้ไขไม่ลงโต๊ะนะครับ ทีมชาติไทยได้แต้มขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์แต้มสุดท้ายจีนจะได้เสิร์ฟ เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับตอนนี้ศูนย์ต่อสามเสิร์ฟดี เก่ง โอ้โห ลูกนี้พยายามจะ เสิร์ฟด้วยเท้าขวาแต่ว่าลูกถูกขอบโต๊ะเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับ การ ลูกเอ็ดบอลจะต้องมีการเล่นใหม่ในแต้มนั้นนะครับจีนจะได้เสิร์ฟในลูกแรก ลูกนี้เสิร์ฟ ถูกเน็ตนะครับ เถิบถูกเน็ต และลงโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล คะแนนตามอยู่ที่ศูนย์ต่อสามโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้แก้ไขไม่ได้เป็น double fault นะครับทีมชาติไทยได้แต้มขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์ กลับมาที่เก่งมะขามจะได้เสิร์ฟคะแนนนำอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ ลูกนี้พยายามจะเสิร์ฟหลังเท้าแต่ลูกหลุดออกท้ายโต๊ะนะครับ ได้เสิร์ฟครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง คะแนนนำอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ เสิร์ฟดีลูกนี้จีนเปิดไม่ขึ้นนะครับ โอ้เป็นนักตะกร้อที่ถนัดเท้าซ้ายธรรมชาตินะครับสำหรับเก่งมะขามนะครับสามารถเล่นเท้าขวาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ คะแนนขึ้นนำเป็นห้าต่อศูนย์ตอนนี้เก่งมะขามเสิร์ฟ ลูกนี้โหหลุดออกท้ายโต๊ะนะครับ จะได้เสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งในแต้มนี้ เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งรอบสิบหกคนสุดท้ายประเภทเดี่ยวชายนะครับ โอ้โหเป็น double fault ครับ เสิร์ฟเสียสองครั้งติดต่อกันเป็นแต้มของทีมชาติจีนตามมาอยู่ที่หนึ่งต่อห้า แต้มนี้ก็ยังเป็นการเสิร์ฟของเก่งมะขาม คะแนนนำอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งเสิร์ฟดีโอ้โหจีนยังเปิดขวาแล้วก็ชงซ้ายแก้ไขด้วยลูกหัว ไม่ลงโต๊ะนะครับโอ้โหเป็นแต้มของทีมชาติไทย ขึ้นนำเป็นหกต่อหนึ่ง วันนี้เกมเสิร์ฟในรอบนี้ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับในช่วงนาทีนี้สำหรับเก่งมะขาม โอ้โหชมไม่ได้ครับลูกนี้เสิร์ฟหลุดออกท้ายคอร์ตท้าย โต๊ะเยอะเลยนะครับ ดูว่าลูกที่สอง จะได้เสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ เสิร์ฟครั้งที่สองคะแนนนำอยู่ที่หกต่อหนึ่ง โอ้โหหลุดออกท้ายโต๊ะอีกแล้วครับเป็น double fault ครับเป็นแต้มของทีมชาติจีนตามอยู่ที่สองต่อหก โอ้พอครบสี่แต้มจะกลับมาที่ทีมชาติจีนจะได้เสิร์ฟนะครับ กติกาของเทคบอลจะได้เสิร์ฟฝั่งละสี่คะแนนครบสี่คะแนนปุ๊บถึงจะได้เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สองต่อหกจีนเสิร์ฟลูกนี้ไม่ผ่านเน็ต ได้โอกาสเสิร์ฟครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ รูปร่างค่อนข้างที่จะดีครับลูกลูกนี้พยายามจะแก้ไขแต่ว่าหลุดออกท้ายโต๊ะนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อสอง โอ้ยังเป็นเกมเสิร์ฟของจีนอยู่นะครับเสิร์ฟหลุด ออกท้ายโต๊ะอีกแล้วนะครับลูกที่สองลูกนี้น่าจะแก้ไขด้วยลูกหัว โอ้เป็นโอกาสของเก่งลากเข้าฝั่งซ้ายของโต๊ะ โอ้โหลูกนี้ โห ถูก ข้างโต๊ะนะครับโอ้โหถือว่าเสียแต้มนะถ้าถูกข้างโต๊ะนะครับ กีฬาเทคบอลถ้าถูกข้างโต๊ะถือว่าเสียแต้มคือเขาเอ่อจะเรียกว่า side ball นะครับ แต่ว่าถ้าถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทางเขาจะเรียกว่า edge ball นะครับ edge ball นี่จะเป็นการแข่งขันที่แต้มนั้นจะต้องเล่นใหม่นะครับ Six seven คะแนนจีนตามอยู่ที่สามต่อหก โอ้โหเสิร์ฟลงท้ายโอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าดีนะครับ ตามอยู่ที่สี่ต่อหก โอ้โห โอ้โหเข้าขอดขวาแล้วก็ เข้าข้างโต๊ะเหลี่ยมโต๊ะขวาแล้วก็โอ้โห ใช้เท้าซ้ายโอ้โหทำได้ดีครับสำหรับลูกนี้เก่งมะขาม ตอนนี้สกอร์โอ้น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ เสิร์ฟออกนะครับ ได้เสิร์ฟโอกาสเสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งใน แต้มนี้ โอ้โหหลุดออก ครับ โอ้เป็นแต้มของใจ ทีมชาติไทยตอนนี้ขึ้นนำอยู่ที่แปด แปดต่อห้านะครับ เสิร์ฟดีเปิดขวาเข่าขวาแล้วก็ใช้ลูกหัวโอ้โหไม่ลงโต๊ะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อห้า เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะที่กำลังชมอยู่นี้นะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะหรือว่ารอบน็อกเอาท์นะครับ ใครชนะจะได้เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายต่อไปนะครับเก่งมะขามเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟ หลุดออกขอบโต๊ะไปไม่ไม่ลงโต๊ะนะลูกเมื่อกี้ เสิร์ฟครั้งที่สอง ของเก่งมะขาม โอ้โหเป็น double fault นะครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมชาติจีน เสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง เสิร์ฟดีเปิดซ้ายชงขวาแล้วลูกนี้แก้ไขด้วยศีรษะไม่ลงโต๊ะ โอ้เป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับโอ้โหถือว่าเกมเสิร์ฟลูกเมื่อกี้ทำได้ดี โอ้คะแนนตอนนี้จีนจะได้เสิร์ฟคะแนนตามอยู่ที่หกต่อสิบ เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ ต้องมีโอกาสเสิร์ฟ ในครั้งที่สองสำหรับทีมชาติจีน โอ้เป็น double fault ครับลูกนี้ เป็นแต้มของทีมชาติไทย โอ้คะแนนตามอยู่ที่หกต่อสิบเอ็ดนะครับอีกแต้มเดียวเราจะได้เซตแรกนะครับตอนนี้ เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะ ในลูกที่หนึ่งนะลูกที่สองจะแก้ไขด้วยลูกเสิร์ฟด้วยศีรษะ ลงโต๊ะมาเอาเข้าฝั่งขวาของเก่งลูกนี้ใช้เท้าขวาตบ โอ้โหเป็นแต้มทีมชาติไทยชนะไปในเซตที่หนึ่ง ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับตอนนี้ชนะไปก่อน ในเซตที่หนึ่ง โอ้ถือว่าทีมชาติจีนก็พัฒนากีฬาเทคบอลขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับแต่ว่า ถือว่า เชิงและชั้นก็น่าจะเป็นรองทีมชาติไทยนะครับโดยเฉพาะเก่งมะขาม สำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขัน เทคบอลชิงแชมป์โลกครั้งที่เจ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ โอ้ถือว่า จัดการแข่งขันมาทั้งหมด เจ็ดครั้งแล้วนะครับสำหรับเทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับ สำหรับทีมชาติไทยก็เป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเจ้าภาพเทคบอลชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วเราก็ ห้าประเภทเราสามารถเป็นแชมป์อยู่สองประเภทนะครับคือประเภท คู่หญิงแล้วก็คู่ผสมนะครับ สำหรับในปีนี้เราก็ ส่งเข้าแข่งทั้งหมดห้าประเภทเหมือนกันครับก็ ทางสมาคมก็หวังลึกๆว่าน่าจะได้น่าจะได้ แชมป์มากกว่าปีที่แล้วนะครับ เรามาช่วยกันชมและเชียร์กันต่อนะครับเริ่มในเซตที่สอง เก่งมะขามได้เสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ โอ้โหผิดเหลี่ยมพอออก ท้ายโต๊ะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ได้เสิร์ฟครั้งที่สอง ในแต้มนี้คะแนนอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับตอนนี้ โอ้โหเป็น double fault นะลูกนี้ เสิร์ฟเสียสองครั้งติดต่อกันถือว่าเสียแต้มนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล คะแนนทีมชาติไทยตามอยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่ง ลูกนี้เสิร์ฟโหถูกเน็ตอีกแล้วนะครับ จะได้มีโอกาสเสิร์ฟ ในครั้งที่สอง โอ้โหเลือกที่จะเล่นเล่นลูกได้ฝ่าเท้า โอ้โหกดหัวมา โอ้โหลูกนี้ ถูกเน็ตแล้วก็ลง ไม่ลงโต๊ะนะครับ เก่งมะขามตามอยู่ที่ศูนย์ต่อสอง เสิร์ฟดีลูกนี้โอ้โห โอ้ถ้าเสิร์ฟดีก็มีโอกาสได้แต้มค่อนข้างที่จะสูงนะครับเนื่องจากว่าการเสิร์ฟของเก่งมะขามจะลักษณะเสิร์ฟด้วยหลังเท้านะซึ่งมีความรุนแรงนะครับ แต้มตามมาอยู่ที่หนึ่งต่อสอง โอ้ลูกนี้กดออก ไม่ลงโต๊ะนะครับ มีโอกาสเสิร์ฟในครั้งที่สอง หนึ่งต่อสอง โอ้โหเสิร์ฟเสียสองครั้งเป็น double fault นะครับเป็นแต้มของจีน ขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่ง ครบสี่คะแนนก็จะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับกีฬาเทคบอลจะได้เสิร์ฟทีมละสี่คะแนนแล้วถึงจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟครับ จีนจี้มาเท้าขวาชงได้เข่าซ้ายลูกนี้โอ้โห โอ้โหถือว่าได้ทั้งสองเหลี่ยม ในการเข้าข้างโต๊ะนะสำหรับเก่งมะขาม ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองเท่าครับ เอ่อ สี่ต่อ สองโอ้โห โอ้โหเป็น side ball อยู่แล้วนะครับตอนนี้
เขายืนพิงอ่ะ
โอ้ตอนนี้สกอร์ น่าจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ไม่เห็นนะครับตอนนี้ เป็นจีนจะได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟดี แก้ไขด้วยเข่าโอ้โหเป็น eight ball นะครับลูกนี้ การตีโต้ถ้าเกิดการ eight ball ขึ้นจะเป็นกลับ มาเสิร์ฟครั้งที่หนึ่งเสมอไปนะครับ สำหรับช่วงการตีโต้เพราะฉะนั้นก็ได้เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งนะครับของทีม จีน โหสูบเน็ตนะครับ ลูกที่สอง ดูว่าจะ แก้ไขอย่างไรนะครับสำหรับจีน โอ้โหเสิร์ฟออก เป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับ double fault เหมือนกันครับ โอ้ตอนนี้ผู้ตัดสินกำลัง อ๋อจีนนำอยู่ที่สี่ต่อสาม โอ้ต้นเซตที่สองนี่ถือว่าสูสีกันนะครับ เก่งมะขามลูกนี้ใช้หัวโอ้โหเป็น eight ball นะครับลูกนี้ กะว่าจะหยอดนะครับแต่ว่าลูกถูก ขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทางแล้วตกพื้นถือว่าเป็นลูก eight ball นะครับ ได้เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับในแต้มนี้ของจีน เสิร์ฟดีขวาเข่าซ้ายลูกนี้ โอ้ถ้าเข้าเหลี่ยมซ้ายนี่โอ้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะดีครับเนื่องจากว่าเก่งมะขามเป็นนักตะกร้อที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับถ้าลากเข้า ฝั่งซ้ายของโต๊ะโอ้โหมีโอกาสที่จะจบด้วยลูกแรงๆนะครับ คะแนนอยู่ที่ น่าจะสี่เท่ากันนะครับน่าจะนะครับตอนนี้สกอร์น่าจะมีปัญหา โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีอืม เนี่ย ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่ เสิร์ฟดีอีกแล้วนะครับลูกนี้จีนลูกนี้ออกได้โอกแก้ไขมาเอาแล้วเป็นโอกาสแล้วครับเข้า เข้าโอ้โห ถ้าเข้าฝั่งซ้ายของโต๊ะนี่ น่าจะ จบเกมได้ง่ายกว่าเข้าฝั่งขวาของโต๊ะนะครับสำหรับเก่งมะขาม คะแนนนำอยู่ที่หกต่อสี่ เสิร์ฟดี แก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของเก่งเลยครับเอาลากเข้าข้างโต๊ะฝั่งซ้ายอยู่แล้วครับตอนนี้โอ้โหลูกนี้ใช้ลูกหยอด จีนจะเล่นลูกด้วยหยอดเหมือนกันโอ้โห โอ้หยอดได้เนียนนะครับสำหรับจีน นำอยู่ที่ หกต่อน่าจะหกต่อห้านะครับ เสิร์ฟดี โอ้แก้ไขไม่ข้าม อ่ากลับไปที่ทีมชาติจีนจะได้เสิร์ฟคะแนนแต้มตามอยู่ที่ห้าต่อเจ็ด จีนเสิร์ฟ เข้าขวาชงเข่าซ้ายอือ นี่แหละครับลูกเก่งของเก่งมะขามครับโหถ้าล่อลากเข้าที่มุมฝั่งซ้ายของโต๊ะโอกาสจบที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ห้าต่อแปด จีนเสิร์ฟ ขวาเข่า ซ้ายอีกแล้ว โอ้โห ถูกเน็ตแล้วก็ไม่ลงโต๊ะนะครับถือว่าเสียแต้มครับ จีนเสิร์ฟ เสิร์ฟมาซ้ายชงด้วยเข่าซ้ายแล้วก็ลูกหยอด เป็นแต้มของทีมชาติไทยครับตอนนี้ จีนจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่หกต่อเก้า โอ้โหพยายามจะแก้ไขแต่ว่ายังไม่ลงโต๊ะนะครับ ลูกที่สองใช้ศีรษะแน่นอนลูกนี้พยายามจะเซฟการ double fault อยู่โอ้เป็น double โอ้เป็น eight ball นะครับ ถ้าเป็น eight ball ก็ต้องเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่สองนะครับ โอ้โหลูกนี้หยอดได้เนียนนะครับ คะแนน นำอยู่ที่สิบ ต่อหกครับเก่งมะขาม โอ้โห ลูกนี้อัดเต็มข้อนะครับแต่ว่าลูกไม่ข้ามเน็ตนะครับ เป็นการเสิร์ฟในครั้งที่สองของเก่งมะขาม โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับโอ้ถ้าลงโต๊ะเมื่อไหร่โอกาสเป็นแต้มค่อนข้างที่จะสูงครับ สิบเอ็ดต่อหกโอ้อีกแต้มเดียวนะครับเราจะชนะในเซตที่สองนะครับเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อน โอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปในเซตนี้สิบสองต่อหก จบการแข่งขันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายทีมชาติไทยได้เข้าสู่ในรอบแปดคนสุดท้าย ก็น่าจะแข่งในวันนี้นะครับ สำหรับเก่งมะขามจาก ประเทศไทยนะครับ ก็ถ้ามีแมตช์ต่อไปที่ทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันทางเพจสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยก็จะทำการไลฟ์ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ โอ้
เขาก็ถ่ายนู่น
โอ้ทีมชาติจีนนะครับถือว่า มารอบสิบ สิบหกคนสุดท้ายนี้
นั่นน่ะพี่เปียวพี่เปียวพี่เปียวเรียกให้ถ่ายอยู่
ครับการแข่งขันเราจะทำการแข่งขัน ตั้งแต่วันที่เริ่มแข่งเมื่อวานนะครับแล้วก็จะจบจริงๆมันก็คือวันที่แปดวันสุดท้ายครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมและเชียร์นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทย ในแมตช์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ
อ่าครับ นี่ครับชมหน้าอ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ